เชียร์
Yes.
คราวนี้หุ้น 93947 ได้กำไรมา2 ล้าน
ใช่ที่ไหนไม่ใช่นะ หักต้นทุนแล้ว พวกเราได้กำไรทั้งหมด1 ล้าน ทุกคนได้คนละ250,000
นี่เดี๋ยวก่อนฉันไม่โลภนะ ฉันขอแค่25,000ก็พอ
หา
ถ้างั้นจากนี้เราก็ไม่ต้องเจอกันอีกโอเค
อย่าละเล่นหน้าพี่แฮร์รี่ 25,000เหรอเรายุ่งกันตั้งเดือนกว่าต้องนับเงินเดือนเข้าไปด้วยสิ นายเคยบอกว่าจะเอาเงิน 50,000ไปซื้อคอมพิวเตอร์ทำงานวิจัยไม่ใช่เหรอนี่ต่อให้ไม่เอาเงิน 250,000อย่างน้อยก็ต้องเอาไป 75,000สิ
ฉันไซมอนจางไม่มีวันหลอกพวกเดียวกันแน่ ฉันจะเขียนเช็คให้นายไม่ขาดแม้แต่แดงเดียว แต่นายอยากขึ้นเช็คใบไหน ตัดสินใจเองเลย
โอ้พวกนายน่าสงสัย
แม่บ้านมีประสบการณ์เยอะนี่ พูดตามตรงนะที่จริงฉันกับไซมอนเราสองคนรักกัน
เฮ้ย
เรา
ลามปาม
พอเถอะน่าพวกนาย ผู้ถือหุ้นรายย่อยถ้าหาเงินได้เยอะแบบนี้จะต้องเป็นแบบแฮร์รี่สองตาลุกวาวแน่ พวกนายอะใจเย็นเกินไปแล้ว
ฉันกับคุณไซมอนน่ะรู้จักกันหลายปีแล้วคนที่โกงอย่างอาจารย์กูน่ะเรามองครั้งเดียวก็รู้แล้วเราจับตาดูอาจารย์กูดูมาหลายเดือนแล้วเขาร่วมในกลุ่มเขาตั้งเยอะ ก็เพื่อหาคนอย่างพวกนายไงล่ะ
นี่ในด่านแรกพวกนายผ่านแล้วแปลว่าพวกนายมีคุณสมบัติเล่นเกมต่อไป อยากเล่นต่อไปไหม อยากจะเห็นไหมว่าโลกของหุ้นมันทำงานยังไง
สมาชิกกลุ่ม OPM
ช่วยพวกนายล้างแค้นจัดการอาจารย์กู่ได้แต่ฉันมีศัตรูที่ร้ายกว่านั้นที่ยังไม่ได้จัดการ แล้วพวกนายกล้าพอไหมล่ะ
พวกนายใช้กลุ่มนี้ติดต่อกันไปเถอะ ฉันไม่เอาด้วยแล้วล่ะ
喺呢個小島點好點都唔可以輸，點可以一家獅子鯊魚得返你一隻豬，從來冇人會試下關注你撐唔撐得住？你。